สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับเข้าสู่ช่องฝ้าย นิลุบล ลําเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
อองตอง
ตอนนี้มารอส่งอีหลาอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีค่ะ
งามแบบไม่นามไม่นวลอองตองอ่ะ
ตอนบอกเรื่องย่านคนนี่เกิดเป็นลูกแม่นี่อย่าไปหาย่านคนปอมแปม
แมน ครูฝ้ายไม่เคยสอนให้หนูย้านคนค่ะ
เราต้องเป็นคนสบตาเราต้องเป็นคนสู้คน เถียงไม่สู้เราก็โดดกัดหูเลย
เหมือนไม้แค่ฉันเลยใช่ไหม
เออ เถียงไม่สู้เราโดดกัดหูเลย
ลูกแม่นี้ไม่เน้นเถียงค่ะเน้นตีค่ะ
เออเถียงไม่สู้
เน้นหยุมค่ะ
เถียงไม่ทัน
ไม่ทันค่ะ
<laughs> จกตาอย่างเดียว เห็นบ่อุ้งอิงมันเถียงผู้ใดบ่ได้มันหยิกแอวเอา
วิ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 
นั่น
เตรียมไม่จะเคียมเคียม
มี
แม่กับเคียมลูกกับเคียม
ยังอยู่บ้านถวยแตกผุนอยู่คุมวัด
นี่แหละเขาจะมาสวรรค์สร้างแรงดึงดูดจะนำพาคนที่เหมือนกันมาเจอกันค่ะ
มีแต่ผู้คือกันอยู่น้ำกัน เห็นว่าอุ้งอิงมันเวลามันสิแกล้งคนอื่นมันสิบ่ส่งเสียงไปก่อนเด้มือหน่อยๆมันสิหยิกข้างสวงรถ
เดียดเลยดิ
เออมือหน่อยๆหยิก มี รายชื่อนะ นี่นำหาชื่อเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อครบบ่
หาซื้อให้พ่อเด้อ
นำหาชื่อเจ้าของเด้อ
เอาแตะซื้อกันไล่ต้าแล้ว
โอ้ยนั่นเห็นบ่ หยอดลงมาอีกแล้ว
มันหน่อย
อย่างเขา
ไปเขาห่มดอกย่านหัวเหนียว บัดนี้เด็กมามันยังย่อยเลียง ยังบ่ทันได้เฮ็ดผมหัวเหนียวก่อนเรียบร้อยเลยเด้นี่ เนาะป้าโอ้ย เราคือบ่ตกใจว่ะ อย่าเอิ้นแฮงไหลเราสิเรียนออกทางพุ่นแล้วเราสิหลงทางออก
เองหาบ่ได้ถ่ายคลิปฝากไทยน้ำเนี่ย
เอา
ถ้าอยากจะเสือสดอยู่เนี่ยสิไปแล้วบ่เนี่ย
ไปอีกแล้ว
ซื้อสู้ไหนไผ
ฝากไทยน้ำเนี่ยเด้อ
ซื้อสู้ไหนไผนี่
ชื่อไอ้ผู้ใด
อ่ะ
ชื่อ
ไอ้ซุปเนี่ย
ชื่อซุปเตี๋ย
ซุปเปอร์ไว้
โอ้ย กระงวกมาเบาเนี่ยก็จะสียิงเลยเถอะ กระงวกมาเบาน้ำเนี้ยจะสียิงหลาย บ่ได้ยิน อุ้งอิงออกมาสวนแล้วลูกห้องพ่ออยู่ในใจพุ่น
ฝากพี่หมอนถ่ายคลิปเลยนะบ่ได้ถ่ายดอกนี่วาสนาได้ถือตะเกือบกับเสียนี่ล่ะ
เอ อ
ไปก็ได้ถือจะถูกกับกันตาคือกันพ่อใหญ่เอ้ย
มาเดียว
เพื่อก่อนกันเดี๋ยวถือตะถ่วงกับกระตาเตี้ย
บ่เป็นหยังดอก เลขกระถือกอยู่นี่เด้อ
เจ้าแน่เจ้าแน่
เลขกระถือกหลายอยู่
ดีใจร้ายว่าถือเลขว่าสุดท้ายบ่ได้ซื้อตี ไปแล้วบ่พ่อ อะ
ตาเปิดตัวเพิ่นก่อน
ถ้าเปิดตัว
ไปเลยไปหาอยู่มึง
โอ้เมียนอู้เกือบเกือบ
บ่พ่อสิไปแต่ว่าก็ไปบ่ได้ดอกเพราะว่าท่านได้เปิดตัวให้เพิ่น
เออ
ไปกันนอนบ่หลับเออล่ะ
มันสิโทษนำบ่ ไปบ่ได้บ่ทันได้ว่าเปิดตัวให้เขา ว่าเปิดตัวให้เขาก่อนมานะยังกลับมา
ขนมคอนนี่
บัก
ข้าวโพดต้องเข้าแล้วนะคะสปอนเซอร์
บัต รวังหนึ่งนั่นห้องบักแห้งบักยังยิงเอาก็ได้มาหน่อยพ่อกันกรุงเทพได้มาหน่อยคือยังกลับมาบัดนี้ พ่อไปก็ได้แย่งมันห้องไปผุนยิงแห้ง
นี้นะจ๊ะ
บัดสุดท้ายย่างกลับมา
เจอกันที่วัดบางปิ้งแต่หน้านี้นะจ๊ะ
โอ้บล็อกไว้แล้ว
บล็อกไว้แล้วจ้ะวัดบางปิ้งเจอกันเลย
ฟีดไว้เลยเหรอ แช่แข็งไว้เลยเหรอ
แช่โอ้ยเลย
แม่หนูไม่ใช่ปลาทับทิมนะเนี่ย
ไม่เขาไม่แช่แข็งเขาฉีดฟอร์มาลีนมา
แรงกว่าคุย
แม่ พ่อก็พูดให้หนูแม่พนะแม่กันไส้แล้วล่ะ
แม่ไปเลย
ทั้งพ่อแล้ว
จะไปสรุปมันอายเขาด้วยจะได้เกิดหลากหนาเขาเด้อ
พ่อจะเป็นไบเซ็กส่วนของหนูอยู่
ไปสิ
ทูอินวันในเพศเดียวกัน
เอา
น้ำมันไปไหนอ่ะ
คุณแม่ไปแล้วคุณแม่ไปแล้วเลย
ยายไรสวยไหมลูก
ยายไรสวยไหมเยอะ สั่งเอาเงือกคนหนึ่ง
มาหาหน่อยนะ
ทั้งมาหาหน่อยนะ มาแล้ว มันเป็นหนวดจิ้งหรีด เอาเนี่ย เห็นบ่ บ่มีหยังเด้แต่ว่ามากับมือหน่อยๆไปเฮ็ดผู้นั้นเฮ็ดผู้นี้ เออวาสนาข่อยก็ได้ซื้อแต่กระตาครับทูบเพื่อกันละติ โอ้ทูบ เตรียมตัว เตรียมตัวว่าเปิดตัวนะจ้า สอยดาวออนไลน์บ้าน
อ๋อ
ปากกาปอ
แม่ ท่านผออนุญาตค่ะ
เอาเลย แต่ว่าประเด็นคือเจลอยู่แต่ เอา
วันนี้ก็ได้หายใจแล้ว
ยกมือขึ้นใส่เก่าเท่า
ไม่ขับขาดิฉันนั่งเครื่องบิน
มาจาก
แยกกันเตีย
รถตู้ฉันไปผู้เดียวอีเกียวละ ฉันก็เลยเอารถตู้จอดก็เลยจองตัวเครื่องบินไป เกียวมันละ
คือผู้สาวเป็นสาวแมนจ้ะ
ไปวัดบางปิ้งไง
เป็นผู้สาวไง
พี่เกียวลาไงพี่ปอก็ไปคนเดียวรถตู้ไงพี่ก็เลยเอารถจอด
ทูบระวังทูบด้วยค่ะยูทูบเบอร์ <laughs> อันนี้ก็ย่างมาหาแต่ข่อย
วางมันอยู่นี่
โอ้มันบอก ลากะย่านเนาะลากะเอ็นเด้มองแดงๆมาทั้งลา ไปลูกไป
มาหัดระเบิดทีนี้
เออกับลำเพลินโอเคโอเคมาหันลำเพลินในนี้พะนะ คือให้ที หาเวลามาไปยัง
ตัดแดง
ไป
แม่ไปบ้านลาบ
โอ้ยผักเลย
ใส่ผู้ใดว่าสิหนีวังหนึ่งลูก ใส่ผู้ใดว่าสิหนีวังหนึ่ง
บอกกล้าไป เออบอกกล้าไป
พ่อเด้อพ่อเด้อตาดำ
ตาดำแล้ว อีลีเนี่ย
ตาดำตา
ดีแล้วบ่ อีลีเนี่ย
ไม่ยังล่ะ
บ่แล้วว่าน้ำพอมันตก
เพิ่นว่าหน้าพ่อเหี่ยวย่นอีแล้ว
เนี่ยนาพ่อเยี่ยวย่นอีกแล้ว
แสดงว่าต้องไปบูทองอีกแล้ว
พ่อต้องไปหาหมอทอง พ่อต้องไปหาหมอ
เฮงๆปังๆ
เอ๊
เดี๋ยว
เอาเดมือเดมือเดมือหน่อยๆเดมือหน่อยๆเอาขึ้นมาทางแก
20ฮะ
เขาบอกอีหยังกัน แม่นบอกอีหยังกันบอกอ้อมๆกันอยู่สองคน
เราเพียงได้ไป
ย่านหมู่ได้ยินนำ
เราถ่าย24หรือจะมา
เดี๋ยวก็เดนิว
เขาเดี๋ยวมันจะเขาจะเรียกว่า
แต่ไปแล้ว
22 22เขามีแสดงอยู่ น้องบอลลำพู เอองั้น22 22ลงมาใส่เสียงมันบ่22ใส่เสียงอุดรนั่นสิบ่ใส่อุดรเสร็จเขาก็ไปน้องบัวลำพูต่อ เอาสั่นว่าสั่น22แล้วเอาไป โอเค22เที่ยงยี่สิบ
ไป มาสอนลำเพิ่นให้หลานเนี่ยพะนะว่า จักสิอยากได้ก่อนได้อีกเนาะ
พูดหล่ะมันไหนแม่บ่หามาหาหล่ะจังเถื่อ
เออแม่สิมาหาแล้วแม่มาไปได้อีหลากับเขาไปแต่งตัวแล้ว มันว่างพุละย่ำ
เดี๋ยวนี้น้องฮักแพงลำเพื่อนแต่ละที่ มามาถึงช่วงไม่ได้สอนกันเลย อันหมูมาถ้าแต่เล่นอยู่บ่ได้สอนกันเลย
เออ อ่ะ จวดไปย่างไปน้ำกันนี่ละ เอา เออเอาคุณยายบาบาลา โอ้ย <laughs> ส่วน
ดังผสมน้องหัก
อันนี้เตรียมตัวสอนลำเพิ่นนี่แหละองค์อิงตัวพี่น้องจักเพิ่นสิอยากได้ก่อนใดก็สิแม่นว่อนเฉพาะพระล้านชัยก็สิเอาแขนๆ เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันในคลิปหน้าๆค่ะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้สำหรับก่อนกันแล้วกันค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe
ครบแล้ว30 วิ
แล้วเมื่อกี้มันลงกดหยุด
ปวดหัว โคตรไว้แถวโอ้ย
มันลงกดหยุดวันนี้แฟนมันก็เลยติด อะไรสิปิดคลิปเลยว่าอย่างแย่งใส่หนานั่ง เอาถ่ายไกลๆค่ะพี่น้องเพราะว่าเมื่อกี้ พอกดถ่ายเพิ่ม ปรากฏว่าแฟลชมันขึ้นก็เลยบ่อยากไปถ่ายไกลเดี๋ยวสิถ่ายเป็นโหมดภาพยนตร์เป็นคลิปสั้นให้พี่น้องได้เบิ่งกันได้ไปรอติดตามรับชมในช็อต ใน TikTok คู่ฝ่าย ในช็อตคู่ฝ่ายแล้วก็ในเลี้ยว Facebook นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจค่ะพี่น้อง